คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลมาแล้วเลขมนต์สิทธิ์คำสร้อยรอบนี้จัดเต็มมั่นใจมากงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับใช้เป็นแนวทางนะครับคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยก็ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่ให้โชคให้ชัยกับท่านผู้ชมมาแล้วนะครับ เราไปดูครับว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างนะครับเลขของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยงวดหนึ่งตุลาหกสามที่จะถึงนี้นะครับ นี่ครับมากันแล้วครับล่าสุดคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยได้โพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมทั้งระบุข้อความว่า กรุณาอย่าซื้อตามนะมันเยอะครับ ให้เลือกเอาแต่ตัวที่ชอบนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในวงเล็บบอกว่า เป็นแค่แนวทางลอตเตอรี่เท่านั้นโปรดไปหาซื้อได้ตามใจชอบขอให้เฮงเฮงรวยรวยกันทุกๆคนนะครับเดี๋ยวก็ให้รูปหัวใจมานะครับคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยครับก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหรือว่าลอตเตอรี่นะครับโอ้โหมาหลายใบกันมากทีเดียวนะครับเราไปดูนะครับใช้เป็นแนวทางได้นะครับใครที่ชอบเลขของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยก็ ลองส่องดูนะครับว่ามีเลขอะไรกันบ้างครับนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรกันบ้างครับไปดูกันชัดๆนะครับเดี๋ยวแอดจะเขียนให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะครับแอดจะเน้นที่ท้ายสองตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยได้ซื้อไปนะครับ ชอบตัวไหนชอบชุดไหนก็จัดกันไปได้เลยนะครับมากันชัดๆกันเลยนะครับมาตรงนี้แล้วนะครับ นี่ครับแอดถอยนิดนึงนะครับจะได้เขียนกันชัดๆนะครับนี่ครับ มากันแล้วครับเลขของคุณมนต์สิทธิ์นะครับนี่ครับตรงนี้นะครับก็เป็นเลขห้าสามนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแอดเขียนให้ดูนะครับห้าสามนะครับ ฉบับนี้ก็เป็นหกเก้านะครับหกเก้านะครับ หกเก้าฉบับนี้เป็นห้าสองครับเอาเลือกได้ตามใจชอบนะครับ นี่เป็นห้าสามนะครับ เป็นห้าสาม นี่เป็นเก้า หกนะครับเลขเก้าหกครับเก้าหก ฉบับนี้เป็นศูนย์แปดครับ ได้นะศูนย์แปดนะครับ นี่ครับศูนย์แปดแอดเปลี่ยนปากกาแป๊บนะครับ ศูนย์แปดฉบับนี้เป็น ห้าหกนะครับ เป็นห้าหกนะครับห้าสามห้าหกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เก้าสองครับเก้าสองคุณมนต์สิทธิ์บอกว่าเยอะมากครับ แล้วก็หนึ่งแปดครับหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าครับฉบับนี้นะครับแล้วก็ห้าห้าครับ ห้าห้าเยอะมากครับคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็เก้า ฉบับนี้เป็นศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์ยังมีนะครับไม่แน่ใจนะครับ เหมือนศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็เก้าแปดครับ เก้าแปดแล้วก็เก้าห้าครับ นี่ครับคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยซื้อมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คัดเอานะครับคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยบอกว่าคัดเอาคัดเอาชุดที่ชอบชุดที่ใช่ชุดที่เลขในใจของท่านผู้ชมก็จัดไปเลยนะครับคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยก็ถือว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่ให้โชคให้ชัยมาแล้วนะครับแอดก็ขอขอบคุณคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยมากนะครับที่ฝากเลขเด็ดเลขสวยๆมาให้กับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนักร้องลูกทุ่งเสียงดีชื่อดัง ทุกท่านทุกคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ